สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Bangkok United Time กับผมต่อนรนอง แมตช์รีวิวกลับไปชมเกมที่แข้งเทพบุกไปพ่ายให้กับฉลามชล พูดคุยกับแนวรุกดาวรุ่งดวงใหม่ของ Bangkok ไอซ์จักรกฤษณ์ เวชภิรมย์ใน Inside the Capital และพรีวิวความพร้อมของทีมก่อนรับมือราชนาวีในช่วงโค้งสุดท้ายของไทยพรีเมียร์ลีก ช่วงแมตช์รีวิวนี้เราจะกลับไปชมเกมในวันอาทิตย์ที่แข้งเทพบุกไปเยือนชลบุรี เอฟ ซี ที่ชลบุรีสเตเดียม เกมนี้แบงคอกขาดตัวหลักอย่างสรวัตรเดชมิตรและภานุพงษ์วงศาที่มีอาการบาดเจ็บ รวมถึงคาลิฟาซิเซ่ที่ติดโทษแบน โดยส่งกองหลังมากประสบการณ์อย่างทิติโนนศรีชัยลงบัญชาการแนวรับ ทั้งสองทีมสู้กันอย่างสนุกสูสี มีโอกาสทำประตูหลายต่อหลายครั้ง แต่เป็นฝั่งชลบุรีที่เฉียบคมมากกว่า ได้ประตูชัยจากเตียโก้กุนย่าในช่วงครึ่งแรกจบเกมแข้งเทพพ่ายกับฉลามชลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง หลังจบเกมมาโน่ได้ชมลูกทีมว่าเล่นได้ดี แสดงถึงจิตใจนักสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย จากนี้จะต้องโฟกัสและทุ่มเทกับสี่เกมสุดท้ายที่เหลือ เพื่อเป้าหมายคือคว้าตั๋วไปถ้วยเอเชียให้ได้ Inside the Capital วันนี้พบกับจักรกฤษณ์ เวชภิรมย์ ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีของ Bangkok United โดยเจ้าไอซ์ได้รับการผลักดันจากมาโน่ให้มีชื่อติดทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้ และได้รับโอกาสลงสนามไปแล้ว สอง เกม ซึ่งเจ้าตัวรู้สึกประทับใจและขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาส จากนี้ไปจะต้องขยันอดทนเพื่อให้ได้รับโอกาส รวมถึงฟังคำแนะนำของพี่ๆในทีม ส่วนอนาคตไอซ์ตั้งเป้าว่าอยากจะเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง และทำให้ดีที่สุดเพื่อติดทีมชาติชุดใหญ่ให้ได้ แมตช์พรีวิวดูความพร้อมของทีมก่อนเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชนาวี เกมนี้แข้งเทพจะขาดเอกชัยสำเรที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลือง แต่จะได้สรวัตรเดชมิตร ภานุพงษ์วงศา และคาลิฟาซิเซ่กลับมามีชื่อในทีมอีกครั้ง เกมล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันในเลกแรก แข้งเทพบุกไปแบ่งแต้มกับราชนาวี สองประตูต่อสอง โดยได้ประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกมจากเลอันโดรตาตู แบงคอกยูไนเต็ดพบราชนาวี เอฟ ซี จะแข่งขันกันในวันเสาร์นี้ที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงเวลา สิบแปดนาฬิกา อย่าลืมให้กำลังใจแข้งเทพในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้คือ Bangkok United Time ประจำสัปดาห์นี้ สำหรับวันนี้ผมต่อนรนองและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ